สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องบ้านนี้มื้อนี้ครูอุ้มกินของหวานครับ กินบักแตงโมครับพี่น้อง โอ้นั้นมันบักแตงโมเนี่ยครับ เย็นๆครับบักแตงโมเย็น เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บครับอากาศร้อนๆมาครับ กินของหวานนำครูอุ้มมื้อนี้ มื้อนี้บ่กินของคาวกินของหวานครับ อืม หวานฉ่ำขนาดพี่น้องเอ้ย อืม นี่ครับหวานธรรมชาติ อากาศร้อนๆครับกินแตงโมหวานๆเย็นๆแซ่บพี่น้อง แตงโมหน่วยงามๆครับ สามหน่วยห้าสิบบาทพี่น้องหน่วยบักใหญ่ครับ อืม คิดเห็นตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ ปั่นจักรยานไปโรงเรียน เป็นรักของเขาเจ้าครับ ทุบกินเลยบัดนี้ ครับ หวานสดชื่นขนาดพี่น้อง อืม นี่คือหวานธรรมชาติครับ อืม เขาเจ้าว่า บักแตงโมสุกมันสิดังป่องๆติครับ ครูอุ้มเคาะหน่วยใดก็ดังคือกันเบิดครับพี่น้อง ให้แม่ค้าเลือกให้เด้อครับเนี่ย เขารับประกันว่าสุกทุกลูกว่าซั่นนะ กินกับข้าวเบิ่งหน้าครับ กินกับข้าวเข้ากันเด้อครับแตงโมนี่ ทั้งอย่างคนว่าเป็นผู้เฒ่าครับ <laughs> อืม ผู้ใดกินก็ไปซื้อมากินเบิ่งเด้อครับ คันซื้อหน่วยสดๆนี่โอ้ยหวานคักพี่น้อง แซ่บพี่น้องเอ้ยสดชื่นครับ แซ่บครับ มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ครูอุ้มด้วยนะครับเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ได้พี่น้องเด้อ อ่า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements.